ไม่ไหว เจ็บช้ำเจียนตายก็พอ
เดี๋ยวเจอกูไอ้หมกดองไอ้เหี้ย
เอออยู่ดอง
ได้
มึงบอกไปดิ
มึงคิดมันเก่งเหรอวะ
เออเมื่อกี้มึงเก่งเหรอวะ
เรื่องไม่น่า
น่ากินน้ำชา
ไอ้โก้มึงว่าไงวะไอ้โก้
วางตัวไว้
เออ
นั่งโด่งโด่งอ่ะ
เดี๋ยวจะได้
เออ
มึงนั่งแหมป่ะ
แมวเข้าไปในจมูกอ่ะ
เออเออ
แม่
ไอ้เหี้ยทำใส่ชุดแปะเพื่อนที่เอาไป
เอาไอ้ซัดกูดีกว่า
ไอ้แย่ว่ะ
ไอ้สัตว์ มันใส่ชุดนักเรียนไง
โอเค
เออ ลองตัว
เราฝากตัวไว้ไม่ฝาก
เออ
<laughs> ระวังตัวไว้
เออนี่มีล็อกแบบถ่าย
อย่าให้กูเจอนะ
เย็ดแม่ ตัวตั้งใหญ่ไอ้ที่
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอไอ้แค่ไม่นั่งกินน้ำชากับแฟนกูอ่ะ
เออมึงยังเฟี้ยวเหรอ เออ เออ
เย็ดแม่
ทำกินโนบิเดี๋ยวมึงได้
โนบีแต่ไม่ได้ โออิชิแหละไอ้เวน
เออเออ
ควาย
เออ
อุ้ยลูกบอล
เออจอดีเลย
นี่ลูกบาสลูกบาสแดงดึงดึงลูกบาสแดงดึงดึง
ฮะ
ลูกบาสแดงดึงดึง
อะไรวะ
จะนอกเรียน
อ๋อ
เอา
ไม่ออกมาวะ
แล้วใครเล่นอ่ะ
เออใครเล่นนะเออ
ลูกใครดอ แย่ว่ะ
ลูกบอลเราดูไหน เมื่อไหร่อะครับเมื่อไหร่
เออเมื่อไหร่
ไม่เมื่อไหร่วันนี้จะถ่ายอ่ะ
แย่จริง
ไม่ได้ไม่ได้มันคือ VLOG
รถเหี้ยไหนเนี่ยรถเหี้ยไหนนี่รถเหี้ยไหนนี่
จังหวะจะเจอพิม เออต้องกูไอ้เหี้ย
ตามติดชีวิต
ทำเป็นชีวิตไอเตอร์ เปลี่ยนไปที่มันไหน
ต้องถ่ายเดี๋ยวโดนจับไหมนะ
ทำไม
ถ่ายโดยไม่รับอนุญาต
ไอ้ตันชอบมึงไป ลองตัดกู
ถึงแล้วถึงโรงเรียนแล้ว
ชื่อกัดบอกชื่อกัดบอก
เออแล้วอยู่ไหน
กูถึงโรงเรียนแล้ว
ไม่พิมพ์อยู่ไหนพิมพ์อยู่ไหน
มันไม่อยู่ที่
เอาแล้วมันอยู่ไหน
มันบอกอยู่ที่เดิม
ที่เดิมนี่ที่ไหน
ร้านน้ำ
อ้าว
ไอ้เหี้ยน้ำไม่มี
อยู่ข้างในเปล่า
คนเยอะตายโหงไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นเปล่า
เดี๋ยว
เอาแล้วไหนมันบอกอยู่ร้านผลไม้
มันบอกแล้วผลไม้ตรงนู่นมาตรงไฟแดงค่ะนะ
อะไรไง
ไฟแดงบางหมากเลย
โอ้โห ไม่จำพี่อะไร
ไม่ก็มัน
อยู่ร้านน้ำไหนนะ
ชาโนบิชา
อ๋อ
นาบิชา
ไปขับรถไปเลยเข้าในร้านซื้อน้ำสัก
มา เป็นสเก็ตบอร์ดถ่ายเขาดิถ่ายเขาดิ
แก้ว
นี่ครับ นี่ครับเท่มากเลย
นี่ครับมีหรอครับ
จากใจคนเล่นสเก็ตบอร์ดไม่เป็น เฟี้ยวครับเฟี้ยว
เดี๋ยว หล่อเข้ามาแต่
มึงเอาลองคลิป YouTube เลยดีกว่าไหม
ได้ได้
เราลอง TikTok ดังเลยนะว่าไม่ได้นะ
ไอ้ที่เออ
เด็กหนุ่ม3คน
เออ
หาเรื่อง
นี่เดินไปไหนครับนี่
ถึงแล้ว
เราจุดไฟแช็กโชว์
เอาแล้วเอาพี่ไปขี่แล้วเอาพี่กลับเร็ว
เอาจริง
ดอกไปดูแล้วกันไหม
ไม่กลับที่
เมื่อกี้ไม่ตอนกูเดินมาแล้วตรงนี้ก็ไม่มีนะ
พี่มึงใส่อะไรมาไอ้พี่มึงใส่รองเท้าสีเหลืองมาปะ
ไม่ใช่
อ้าว
เมื่อกี้กูเดินมาก็ไม่มีนะตรงนี้ที่เดินมาแบบนี้แหละ
แล้วสีเหลืองของอะไร สีเหลืองของอะไร
ตรงนี้ก็ไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มี
ไม่มีรถ
ไม่ อ่าใช่
ฮะ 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 เอาเตอร์เดินกลับบ้าน
ไม่ยังมีรองเท้าสิ
อีแย่งหมออะไรแบบนั้นแหละ
กลับแล้ว
ยังนะพี่ยังอยู่
อ๋อ
นั่นนะ
เออ
โอเค เราเดินไปห้องน้ำกันดีกว่าไหม
ไป ถ่าย VLOG ว่างถ่าย VLOG
สวัสดีครับอยู่กับช่องอะไรเนี่ย
ช่องคลอด
ช่องคลอด Channel นะครับ
เฮ้ยลูกเสือ ลูกเสือ ลูกเสือ
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา น่ารักจังครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่มึงครับ
อ๋อโอเค <laughs> นึกว่ากู
นี่เดี๋ยวเราจะมาทัวร์อาชีวะนะครับ
ครับ
อยู่ห้องน้ำอาชีวะจ๋า
บอย
ว่าก้นบุหรี่
โอ้ย
ฮะ
นี่ แทง
เฮ้ย เจ้าหน้าที่มา
โอ้ย
หยุดครับหยุดหยุดครับวางครับ โอเคครับปลอดภัยปลอดภัยครับ
ขออภัย
โอ้ยเนี่ยโดนแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าชกเพื่อนผมอย่าชกเพื่อนผม
เขาต้นต่ออีกแล้ว
เออ
ต่อไข่ผมว่า ขับรถครับ
ขอเส้นหยอดสู่ต่อโอ้
เพื่อนเดี๋ยวนะใจ
โอ้ย
เพื่อนอะไรครับเนี่ย
กินก่อนไหม
เฮ้ย